สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะ เกี่ยวกับภารกิจตามหาน้อง Chanel Mini Flap 8 นิ้วนะคะ Lambskin สีดำโซ่ทองนะคะ ถ้าดูใน episode ก่อนๆนะคะ จะเห็นนะคะว่าหลังจากผิดหวังจากน้องที่อยากได้ใบแรกแล้วเนี่ย ได้น้อง mini reissue กลับมานะคะ ซึ่งเป็นใบที่ไม่ได้ plan นะคะ ก็คือมันเหมือนกับว่าเรายังทำภารกิจไม่สำเร็จนะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทำอะไรให้มันเสร็จแล้วก็ค่อย move on ไปสิ่งต่อไปนะคะ ก็เลยอยากจะทำให้มันเสร็จจะได้ไปทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดี ก็เลยลองถามทุกคนที่รู้จักรอบๆตัวนะคะ ว่ามีใครมี SA สามารถช่วยหากระเป๋าให้ได้ไหมนะคะ แล้วก็ถามไปที่มิโอนะคะอีเลนร้านมิโอร้านของเพื่อนเนี่ยนะคะ ว่ามี SA ที่เขารู้จักไหมหากระเป๋าให้หน่อยนะคะ แล้วก็ถามไปที่น้องที่รู้จักที่เมลเบิร์นนะคะ น้องปุ๊กนะคะ ก็ถามน้องปุ๊กเพราะน้องปุ๊กเนี่ยเขาก็รู้จักกับ SA ที่เมลเบิร์นอยู่พอสมควรอะไรเงี้ย ก็เลยให้น้องเขาถามว่ามี SA คนไหนไหมที่เขาสามารถหาให้เราได้นะคะแล้วทุกคนก็ตอบกลับมาว่ามีแต่โซ่เงินนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบโซ่ทองนะคะ พูดถึงโซ่เงินโซ่ทองของ Chanel เนี่ยน่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามองย้อนกลับไปนะประมาณแบบ 10-15 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่จะซื้อน้องจัมโบ้นะซึ่งเป็น classic flap ใบที่ 2 ที่ตัวเองได้เนี่ยนะคะ ตอนนั้นนะอยากได้โซ่เงินมากนะคะ ช่วงนั้นนะเขาฮิตโซ่เงินกันมากนะคะ โซ่เงินหายากมากนะคะ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยก็เห็นว่าโซ่ทองเขาฮิตกันนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะคะ ตัวเองเป็นคนชอบโซ่ทองนะคะ อย่างเช่นน้อง mini flap ใบแรกที่ตัวเองมีนะคะ ก็เป็นโซ่ทองนะคะ อย่างนั้นนะคะ ส่วนโซ่เงินของน้องจัมโบ้เนี่ยพอใช้ไปใช้มามันไม่ค่อยชอบนะโซ่เงินนะก็เลยปล่อยไปนะคะ ก็เลยขายต่อไปนะคะจุดนี้นะอยากจะแนะนำว่าไอ้โซ่เงินโซ่ทองเนี่ยนะคะ หลายๆคนชอบถามนะ เลือกที่เราชอบนะคะ ไม่ใช่เลือกสิ่งที่มัน in trend นะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ชาแนลมาก่อนแล้วเนี่ยนะคะ ชอบโซ่ทองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโซ่ทองเนี่ยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะคะ เขาจะฮิตไม่ฮิตนะคะ แต่ถ้าเรา happy ในการที่จะใช้ของเราเนี่ยอันเนี้ยสำคัญสุดนะคะ เพราะฉะนั้นโซ่เงินโซ่ทองถามตัวเองนะคะ ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันแบบไหนนะคะ ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรามากกว่ากันนะคะ กลับมาที่เรื่องของน้องกระเป๋า mini flap นะ ก็คือถามทุกคนทุกคนบอกมีแต่โซ่เงิน ก็เลยโอเคทำไงดีนะคะ ก็เลยลองมองหา personal shopper นะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยเกือบจะซื้อกับโมโมแลนด์โตเกียวแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตั้งแต่แรกๆเนาะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อนะ ตอนนั้นเขาบอกมีของเขาก็บอกราคามาราคาโอเคเลยนะคะ ราคาประมาณที่ออสเตรเลียเลยนะคะ หรือว่าจะถูกกว่านิดนึงนะคะ ก็เลยลองถามกลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่ามีของนะไอตัว mini flap 8 นิ้วเนี่ยที่เราอยากได้มีนะคะ เราก็แบบดีใจมากเลย แล้วเสริมนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะซื้อกับโมโมแลนด์โตเกียวเนี่ยก็มีการถามเข้าไปใน IG Story นะคะของตัวเอง แล้วก็มีคนหลาย ๆ คนเนี่ยก็มาให้คำตอบกันนะคะ แล้วก็เป็น feedback ที่ดีมากนะคะ น่าเชื่อถือนะคะ ก็เลย go ahead นะคะ ในการที่จะซื้อของกับโมโมแลนด์โตเกียวค่ะ อาจจะมีเสียงน้องลีโอ กรนนิดนึงเขานอนอยู่ข้างหลังนะคะ นอนอยู่ข้างหลังรอคุณยายช้อปปิ้งนะคะ แล้วช่วงนั้นนะคะก็มีการดูวิดีโอทาง YouTube นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ mini flap นะ หลายๆคนก็จะพูดถึง mini flap กับ mini square นะ ก็เลยเริ่มมอง mini square ขึ้นมาว่าเอ๊ะ เอายังไงดีลองถามโมโม่ดูโมโม่บอกว่ามีทั้งมินิ8นิ้วกับ mini square นะคะ ก็เลยคิดว่าซื้อทีเดียวให้มันเสร็จจบเลย2ใบนะคะ แถมค่าส่งถูกด้วยนะ รวมๆกัน อย่างเงี้ยก็คือได้กระเป๋าถูกลงกว่าซื้อใหม่ที่นี่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยคิดอย่างนั้นนะ ตอนนั้นก็มีการพูดคุยกับน้องปุ๊ก น้องปุ๊กเอาไงดี น้องปุ๊กอยากได้ไหมเรามารวมมันบอกประมาณว่า หาคนซื้อด้วยกันจะได้รวมค่าส่งกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเสี่ยงในการโดนภาษีถ้าเกิดว่าส่งมาหลายใบอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยไม่ได้ซื้อด้วยกันนะคะ แต่น้องปุ๊กนะก็ให้คำแนะนำว่าพี่โอคะรู้เปล่าว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยมันหา mini square ยากมากเลยนะ เราก็เลยเกิดมีความสนใจใน mini square นะคะ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็เลยตัดสินใจบอกโมโมไปว่าอยากได้ทั้ง mini flap 8 นิ้วกับ mini square หรือว่ามินิ7นิ้วเนี่ยนะคะ อยากได้ทั้ง2ใบนะคะโมโมก็บอกว่าโอเคมีนะคะ ปรากฏว่าพอโมโมไปเช็คที่ร้านจริงๆนะคะไอตัว mini flap 8 นิ้วเนี่ยไม่เหลือแล้วนะคะ เหลือแต่โซ่เงินอีกนะคะ ก็เลยบอกว่าเออ fail อีกแล้วนะ ก็เลยบอกว่าเออช่างมันเถอะเอาตัว mini square มาละกัน แล้วเขาก็บอกโอเค ตกลงกันเขา confirm กับที่ร้านว่ามีของเขาจะโฮให้เรานะ เดี๋ยวเขาจะไปเอาให้เราอะไรเงี้ย ก็มีการโอนเงินเรียบร้อยนะคะ แล้วตอนโอนเงินเนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยใช้ PayPal มานานมากเลยนะคะ แต่ว่ามีแบบ Account ของ PayPal แล้วก็มีคุยกับโมโม่เรื่องของ Bank Transfer เรื่อง TransferWise หลายๆอย่างนะ แต่ว่าตัวเองก็ไม่เคยใช้ตัว TransferWise นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเวลาโอนเงินผ่านธนาคารเนี่ย มันก็จะโดน rate เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เลยตัดสินใจใช้ PayPal เพราะรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับ PayPal มากกว่านะคะ ก็โอนเงินกันเรียบร้อยเสร็จจบโมโม่ก็โอเค บอกว่าภายใน 5 วันจะส่งของให้นะคะ ระหว่างนั้นก็บอกโมโม่ว่าถ้าโมโม่เจอที่มันเป็นมินิ8นิ้วนะมันโผล่ขึ้นมาร้านไหนเนี่ยส่งมาพร้อมกันเลยนะคะ จะซื้อจะโอนเงินให้นะคะ อันนี้คือที่คุยกับโมโม่ พอก่อนที่จะถึงเวลาที่เขาจะส่งของให้เราเนี่ยไม่แน่ใจ1-2วันก่อนหน้านะคะ ก็ติดต่อถามโมโม่ไปว่าโมโม่อยู่ได้ของไอตัวมินิ8ด้วยไหมอยากจะได้ทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วความจริงถามเขาอยากได้หลุยส์วิตตอง ซึ่งเป็นของสะสมชิ้นหนึ่งเนี่ยว่าหาได้หรือเปล่าที่ Japan นะคะที่ญี่ปุ่นโมโม่ก็ตอบกลับมาว่า อุ้ยฉันกำลังจะติดต่อเธออยู่พอดีเลย เขาก็บอกว่าตอนที่เขาไปเอาของนะคะ ตอนที่ไปเช็คของที่ร้านเนี่ย ปรากฏว่ามีรอยขูดขีดในกระเป๋าใบนั้นนะคะ ซึ่งทางร้านเขาก็ส่งไปที่ headquarter นะคะทำให้กระเป๋าใบนั้นชวดไปนะคะ คือแบบว่า fail มาก disappointed มากนะคะ คือแบบเอ้ยอะไรเงี้ยทำไมต้องผิดหวังซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยนะคะ แต่โมโม่น่ะเขาดีมากนะ ไม่ได้ว่าโมโม่สักอย่างนะ จะบอกว่าโมโม่เนี่ยเขาดีเขาน่ารักมากเขาบอกว่า you ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะโอนเงินคืนให้เธอทันทีนะ เราก็บอกว่าโมโม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอนเงินกลับมาให้ฉัน เธอลองหาร้านอื่นก่อน ลองหาอะไรก็ได้อะไรเงี้ย โอเค ฉันเอาสีเบจด้วยก็ได้อะไรเงี้ย ให้เขาบอกว่าโอเคจากที่เคยอยากได้สีดำก็ไม่เป็นไร ฉันเอาสีเบจก็ได้ไปหาให้หน่อยนะ เขาบอกว่า เอ้ย สีเบจฉันเห็นอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวฉันไปดูให้อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ไปดูให้อีกร้านหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าไอ้สีเบจที่เขาเห็นเนี่ยมันหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็น สีอีกสีหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะเหมือนกับชมพู base เป็น rose clair อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่ามันไม่ใช่แนวเรานะคะ เขาก็พยายามส่งรูปนะ แล้วก็มีรุ่นหนึ่งที่เป็น pearl นะคะ ที่มันมีน้อง ไข่มุกหนาตามสร้อยนะคะ เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งตัวเองก็แบบอยากได้แบบคลาสสิกอะไม่ได้อยากได้ pearl อันนี้ก็คือแบบว่า fail เขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะคืนเงินให้เธอละกันอะไรเงี้ย ซึ่งเราบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งคืนเขาก็จะแบบเขาจะรีบคืนให้เราเราบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเก็บเงินไว้ก่อนเผื่อมันมีใบใหม่ขึ้นมารอ season หน้าก็ได้เขาบอกว่า season หน้าไม่มีสีทองเลยมีแต่โซ่สีเงินอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ทำไงดี สุดท้ายโมโม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันไปเช็คให้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกร้านหนึ่งนะคะก็รอคำตอบจากโมโม่นะคะ ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยโมโม่เขาก็ตอบกลับมาว่าฉันเช็คทุกที่นะทั้งไต้หวันทั้งญี่ปุ่นไม่มีของเลยนะที่ตัวเองอยากได้เนี่ยเขาบอกว่าฉันรู้สึก fail มากที่หาของให้เธอไม่ได้แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจะซื้อของด้วยกันแล้วฉันก็ไม่เคยที่จะรับเงินแล้ว fail ในการหาของเลยเขาพูดอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราอ่ะไม่โกรธโมโม่นะเขาดีมากนะคะเขามีการติดต่อพูดคุยส่งรูปติดต่อตลอดเลยนะคะ อัปเดตตลอด จะบอกว่าถ้าใครอยากซื้อ personal shopper นะโมโม่เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่ารักมากคุยดีนะคะ สุดท้ายแล้วนะโมโม่บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้โอนเงินให้นะคะ ก็โอเค ระหว่างนั้นนะก็คิดคิดเอาไงดีอะอยากได้อะ ก็เลยตัดสินใจว่าคืนนั้นน่ะบอกโมโม่ไปว่าโมโม่ เก็บเงินไว้นะไม่ต้องส่งคืนมา โซ่เงินก็เอาเลย <laughs> คือแบบว่า ยอมละไม่เอาละไม่ต้องโซ่ทองก็ได้โซ่เงินก็เอานะคะ แล้วโมโม่ก็เลยตอบกันมาว่า อุ้ยฉันเพิ่งโอนเงินให้เธอเมื่อกี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก่อนเนี่ยเขาจะโอนเงินเนี่ยเขาถามเราก่อนแล้วว่าอยากจะให้โอนเงินกลับแบบไหน bank transfer ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเอ้ยเราส่ง PayPal ไปเราก็กลับมาแบบ PayPal นะไม่ได้คิดอะไรเลยนะเกี่ยวกับ PayPal แล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ PayPal นั้นมากนะคะ ไม่ทราบมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีระบบในการแลกเงินส่งคืนกลับยังไงนะคะ ปรากฏว่า โมโม่นะส่งให้เมื่อ 10 นาทีก่อนที่จะบอกเขาว่าไม่ต้องส่งคืนนะคะ ปรากฏว่า PayPal นะคะทำเงินเราเนี่ยหายไปประมาณเกือบ 400 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ซึ่งแบบ เฮ้ย เราก็ตกใจทำไมเกิดอะไรขึ้น เราก็ถามโมโม่ไปเงี้ยโมโม่บอก เฮ้ย เป็นไปได้ไง เพราะว่าเขาคืนให้ครบ ซึ่งเราก็ไปดูใน transaction นะ เขาคืนให้ครบจริงนะคะ แต่ว่า PayPal อะค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ rate แล้วก็ fee ต่างๆ หรือเปล่าเขาตัดเงินเราหายไปเกือบ 400 เหรียญนะคะ ซึ่งแบบว่า โอ๊ย กระเป๋าก็ไม่ได้เสีย <laughs> ดีก็เครียด เครียดมากเลย ก็คุยกับโมโม่นะคะ แต่โมโม่เนี่ยเขาดีมากนะเขาบอกว่า อุ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวฉัน transfer ให้เธอเพิ่มอะไรเงี้ย แล้วเขาก็พยายามแบบ suggest เราให้คำแนะนำเราว่าทำยังไงดี cancel ของ PayPal ที่เขาส่งมาให้ดีไหมอะไรเงี้ย เราก็พยายามหาวิธีมันหาไม่ได้นะคะ มันเป็นเพราะว่าเราเป็นซื้อลักษณะเป็นแบบเขาเรียกอะไร friend and family หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ หรือว่าเขาคืนแบบ refund ให้ full refund หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่อ่านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็น partial refund เนี่ยเราสามารถ reject หรือว่า delay ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโมโม่คืนเงินให้เต็มเลยนะคะ เป็นลักษณะเงินเยนที่เขาส่งให้เลยนะคะ แต่ทางเราเนี่ยได้เงินหายไปนะคะ ประมาณเกือบ 400 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ไม่ได้เป็นความผิดของโมโม่แต่ว่าเป็นความผิดของตัวเองนั่นแหละที่บอกว่าเอ้ยไม่รู้ เล่ของ PayPal เลยนะ จากวันนี้ไปจะไม่ใช้ PayPal เลยนะคะ แต่เนี่ยคือ episode 4 ในการตามล่าหาน้องกระเป๋านะคะ mini flap 8 นิ้ว สีดำหนัง lamb ของชาแนลนะคะ สรุปก็คือ episode นี้นะคะ fail นะคะ กระเป๋าก็ไม่ได้นะคะ เสียเงินอีกนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดความแบบว่า ฮึมๆนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของ episode ถัดไปนะคะ อย่างที่เห็นนะกล่องนั้นนะคะ ของในกล่องนั้นนะคะ คือสิ่งที่ได้มาใน episode ถัดไป episode 5นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่ fail ไปแล้วหลายอย่างนะคะ ในการหากระเป๋า mini flap ของ Chanel ใบนี้นะคะ แล้วไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ